เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่น้องๆนักล่าฝัน True AF9 ตั้งใจกันอย่างเต็มที่ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานักล่าฝัน True AF9 ทั้ง 10 คนได้ขึ้นโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต True Academy Fantasia ในโจทย์เพลงชีวิตไทย ซึ่งทุกคนเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และนักล่าฝัน 5 คนแรกที่ออกมาโชว์พลังเสียงก็คือ Ice V8 ที่มาในเพลงสาวรำวง Bright V5 เพลงปักใต้บ้านเรา Nest V7 เพลงเดือนเพ็ญก้อง V2 เพลงตลอดเวลา โซ่ V1 เพลงทอทหารอดทน
ต่อกันที่นักล่าฝันที่เหลือ 5 คนค่ะ เริ่มจาก KV6 เพลงเด็กปั๊มซันนี่ V11 เพลงบัวลอย โอปอ V12 ทะเลใจ เอิร์ธ V10 เพลงตังเก และแคท V10 เพลงดอกไม้ให้คุณต่อกันที่นักล่าฝันที่เหลือ
โลกนี้มันจะมีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอยโลกนี้ไม่สมประกอบความรักคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มันจะมีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอยโลกนี้มันจะมีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอยโลกนี้ไม่สมประกอบความรักคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
5 คนค่ะ เริ่มจาก KV6 เพลงเด็กปั๊มซันนี่ V11 เพลงบัวลอย โอปอ V12 ทะเลใจ เอิร์ธ V10 เพลงตังเก และแคท V10 เพลงดอกไม้ให้คุณ
โลกนี้มันจะมีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย
คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนละวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ทำ
โดยสัปดาห์นี้นะคะ ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุด 3 คนที่ต้องออกมายืนปากเหวก็คือ Earth V10 Sunny V11 และ Opol V12 ค่ะ และผู้ที่ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้าน True AF9 ก็คือสาว Opol V12 ค่ะ
ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุด และต้อง ออกจากบ้าน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 ไปในคืนนี้ ได้แก่ V12
ทุกๆวีคค่ะก็คิดว่า จะต้องมีสักคนอยู่แล้วที่จะต้องออก ครั้งนี้มันก็เป็นเกมการแข่งขันมันเป็นกติกาค่ะมันเป็นกติกาที่วางไว้ ก็เสียใจตรงที่ จะไม่ได้เรียนในคลาสร่วมกับเพื่อนๆค่ะโจทย์เพลงนี้สำหรับโอปอ ตอนแรกก็ค่อนข้างยากด้วยปัญหาสุขภาพด้วยค่ะที่เรื้อรังเกี่ยวกับเสียง ก็ จริงๆวันนี้ก็ทำอย่างที่ดีที่สุดนะคะแต่ ว่าการอาจจะเป็นเรื่องของการสื่ออารมณ์แล้วก็อาจจะเป็นเสียงที่มัน ยังไม่แข็งแรงค่ะแต่ก็ยอมรับแล้วก็เข้าใจค่ะตอนแรกๆหนูเข้ามาเนี่ยการร้องของหนูก็ร้องแบบ ร้องเอาสนุกอย่างเดียวค่ะ แต่พอได้มาเรียนเราต้องก็เข้าใจว่ามันต้อง มีความหมายเราต้องสื่อความหมายการไล่เพลงเพื่อให้เข้าถึงอารมณ์ acting ที่สอน ดีในหลายๆเรื่องมากค่ะการสื่อสารหรือว่าคลาสแดนที่ช่วยให้สร้างบุคลิกภาพที่ดีขึ้นมันพัฒนาช่วยคุณครูทุกคนก็สอนดีมากๆค่ะ
ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็เหลืออยู่แค่ 9 คนนะคะ ยังไงติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขากันได้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงทาง True Vision 60 และ HD 120 ค่ะ